อะไรนะ ขนมไข่เต่าสมัยครูเขาเรียกว่าไข่เต่าเนาะ เออไหนอะโชว์หน่อยครูใหม่ แหม ครูเรียกไม่ถูกอะไรนะ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
ยากิ
ทาโก ยากิตกคนละ สามชิ้นนะคะดังนั้นก็จะให้เป็นกลุ่มกล่องหนึ่งจะได้ กี่คนวะ สี่คนกล่องหนึ่งได้สี่คนเด้อหนูไม่กิน
ทำอยู่กับ
อ่ะมิวให้แจกเพื่อน
ใครจับกลุ่มแล้วส่งตัวแทนมารับขนมค่ะ
เอาไปสี่อันใช่ไหมครับ
กลุ่มละสี่คนสี่อัน
มันส่งมาตั้งกลุ่ม อันนั้นอยู่น้ำถ้วย
เอามาหยิบช้อนค่ะ
ก็เอาคนละแก้วเนาะ
กลุ่มละสี่คันเอาไปเผื่อกลุ่มตัวเองด้วย สี่อันไง ได้ยัง มัมมัมยัง อ่ะ สู่ไม่กินเหรอ ไม่ใหญ่สู่ไม่กินเหรอ อ่ะเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ คนละสามชิ้นนะ ห้ามขาดห้ามโกน ห้ามกินของน้อง อันนี้มีเพื่อนไหม สองเหรอ
ครับสอนแล้ว ว่าเอาส่วนเนี่ย พูด
ลุกขึ้นมาเอาครับ
หมด โอ้เร็วๆเอายิบเร็วๆเยอะ สี่เนาะครูครับ
โอ้ย ฟังไม่กินเหรอ
เอาไปฟังด้วย
เอาจับกลุ่มดูสิ
โอ้ย
เอามันครบ อันนี้มีสามคนใช่ไหม
เอาคนละ เอา
เออกินแล้วเอาให้สู่นะกูเอาไปให้คุณครูนะกูจะไปให้สู่โอเค เอาใส่ซอสอะไร ดีแล้วข่อยบ่ไปเนาะคันไปได้อัดฉีดมันวะ
กูกินไปไม่หันเลย
อ่ะมีใครได้ ขาดไหมมีใคร
ผมเลย
แล้วอีกหนึ่งลูกเหรอ
ลูกครับ เอาไปเลยหนึ่งลูก
เออเดี๋ยวไปเอา อ่ะเหลือสุเนาะเดี๋ยวพี่ไปนั่งอยู่กับพี่ ฟัง ไปลูกไปนั่งอยู่กับพี่ฟัง อวดบอกออกัสก่อน ไหน เอากินอวดได้ออกัสเลย อ้ำบ่จังไดบ่มา จือบ่บ่มาบ่มา บ่มาเอง มีใครไม่ได้กินไหม
เอากล้วยพวกกินสิมือเนี่ยกล้วย
เอาไหม
กล้วยพวกกินสิปกติเจ้ากินเนี่ย
เอามันก็รอให้เล็กน้อยกินแล้วก่อนค่ะ ไอ้มะเหมี่ยวก็ไม่กินนะ กินแล้วเอาไปทิ้ง เอาคือพ่อก็กินคนละจะก่อน
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันจันทร์แต่ง
เอาอ้ำอ้ำลูกอ้ำเอากินดู
ก็นั่นแหละหนูก็มาโรงเรียนแต่ว่าหนูแต่งหน้ามาสวยเดี๋ยวคุณมาใส่ที่โรงเรียนโอเคไหมคะ เดี๋ยวเสื้อหนูใส่ชุดเล่นมาก็ได้หนูชุดธรรมดามาแล้วพรุ่งนี้จะเปลี่ยนชุดให้ใส่ เออเสื้อกีฬามาเด้อ บางวันจะไปเปลี่ยนให้
เอาอีกไหม เอามา อ่ะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้สองชุดอุ้งอิงแต่งหน้ามาแล้วมาใส่ชุดที่โรงเรียนนะคะ
โอ้ยบางคนงาม
เฮ้ยกินเงี้ย
คนงามก็กินงามๆเลย
โทษโทษโทษถ้ามันจะอร่อยมันต้องเอาเข้าคำเดียวแล้วมันก็บุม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 ลองคำเดียวดิคำเดียวดิปากน้อยไหล
เอาแตงไทยกินให้หมูบองบองแตงไทย
อ้าวกว้าง
กินให้หมูบองข้ามเดียวบุ่มบุ่มมัน
แตงไทยเอาคำเดียวแตงไทยคำเดียวแล้วอ้ามือ
อ้ามนี่ค่ะคนสวยเขากินแบบนี้ค่ะ
คำเดียวแล้วก็เคี้ยวมันอร่อยกว่ากินหลายคำ
อะไรไหมคนสวยเขา
นี่คนสวย
เขาหั่นทีละคำ
คนสวย หนูกินคำเดียวสิลูก
เขาหั่นทีละคำ
โอ้ยยังกี่ยังไม่ได้เบิร์นออกหมดเลย
กินอีกแล้ว
ไปแลนอีกตั้งน้อยกับเบิร์นออก
เอาแต่ซื้อเหนียแลน แลนเนาะลูกค้า
เออก็เป็นนักกีฬาก็ต้องสู้สุดใจสิจ้าที่รักหันหน้ามาใหม่ๆ เอ้ยคิมหันมีแต่ลูกตาเหมือนเดิม อ่ะ
ต้องไม่ต้องไม่ดูตาคิมยิงขอสามลูกครู
ที่สุดสุกที่สุดผลไม้ที่อร่อยที่สุดคือผลไม้ที่
หลุดจากควร
เออรู้จัก
เดี๋ยวผมมีแรงให้ทีนึงอยู่ครู
เออ ความหวังหมู่บ้านเลยบ่ต้องเลยบ้านต้องหยอกเขาว่าแลนเร็วที่สุด ก่อนไปกลับไปไหว้เจ้าพ่อปูขอให้ได้รู้ในกันรู้ในมันเขารู้ง่ายแมันบ่
ครูครับ เนี่ยบอลน้ำแดงอยู่ลง
เออ